สาวกของทอดมาทางนี้ค่ะนี้หยงจะพาทุกคนมาทำเต้าหู้บอลลูนหู้ฟูๆกรอบนอกนุ่มใน
วัน เต้า ทอด
ง่ายๆทำไว้ทานเล่นอร่อยสุดๆใครเบื่อของทอดแบบเดิมๆมาลองสูตรนี้ค่ะใกล้เทศกาลกินเจแล้วเมนูนี้เหมาะมากๆนี้หยงใช้เป็นเต้าหู้ขาวออร์แกนิกของเสงเฮงนะคะไม่มีวัตถุกันเสีย
และ ค่ะ วัน ไม่ และเสีย
เป็นรายเดียวที่ได้มาตรฐานออร์แกนิกจากยุโรปทั้งแคลเซียมสูงและไม่มีผงชูรสค่ะนำเต้าหู้ขาวแข็งนะคะ
อีก ค่ะ
มาหั่นตามขนาดที่ต้องการนำไปซับน้ำให้แห้งจากนั้นเรามาผสมแป้งกันต่อ
แล้ว จาก
ส่วนอัตราส่วนต่างๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหยงจะพิมพ์ทิ้งไว้ให้คนในส่วนการผสมแป้งอะหยงลืมกดถ่าย
ทุก
เลยตัดมาได้แค่นี้ผสมแป้งเสร็จนะคะ
ผสม
ก็นำเต้าหู้มาชุบแป้งแล้วลงไปทอดเลยไฟกลางทอดนะคะ
ไฟ
ทุกคนเดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนนำเต้าหู้ลงทอดน้องก็จะพองๆลอยตุ๊บป่องขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะทอดจนเป็นสีเหลืองทองนะคะ
พอนำค่ะ
เป็นอันก็จะได้เต้าหู้กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เลยเต้าหู้เสร็จแล้วน้ำแป้งเหลืออยู่ก็เลยไปเก็บใบหม่อนข้างบ้านมาทอดต่อใบหม่อนทอดกรอบแป้งฟูสุดๆเพิ่งเคยกินใบหม่อนทอดกรอบครั้งแรกอร่อยไม่แพ้ผักอื่นๆเลยค่ะ
เสร็จ ทอด หยง ใบ
ใครที่บ้านปลูกต้นหม่อน